สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม ก็ไม่ได้มาไลฟ์พระนะครับทำคลิปหลายวันนะครับผม ก็วันนี้ มาทำคลิปนะครับ รุ่น เหรียญรุ่นห้าแชะนะครับห้าแชะสองหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รุ่นเนื้อในลังมี เนื้อเงินลงยาสามเหรียญนะครับ แล้วก็ในลังมีลุ้นลุ้นทั้งหมดหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ มีเนื้อเงินมีเนื้อเงินนวะอาปาก้านะครับ เนื้อเนื้อทองระฆังนะครับผม แล้วก็มี เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองระฆังผิวผิวลุ้งนะครับ แล้วก็มี สองเค สามเค นะครับกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินกระไหลทองนะครับผม แถมยกลังมีสามเหรียญนะครับ เป็นเป็นลงยาลายเสือนะครับผม แถมยกลังเป็นลงลงยาลายเสือนะครับสามเหรียญนะครับ ราคาลุ้นละ ราคาลุ้นเนื้อนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับผม ลุ้นละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะ นะรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้นะ นี่คือทีมงานนะครับเฮียไซนะครับทีมงานเฮียใช้ สายหนึ่งนะครับ นี่ลุ้นสี่ร้อยนะผมเอามานะครับ เหรียญ เหรียญรูปเหมือนนะครับรุ่นห้าแชะสองนะครับผมรุ่นนี้ก็ราคาค่อนข้าง ออกมาก็ค่อนข้างสูงนะครับ สี่ห้าร้อยนะครับผม ออกจากวัดมานะก็ เฮียใช้สายสี่สายหนึ่งนะครับก็รุ่นนี้เป็นซีลเดิมนะยังไม่ได้แกะซีลนะ นะรุ่นเนื้อซีลเดิมเลยนะครับผม เนื้อซีลเดิมๆนะ ก็รุ่นนี้ สร้างไม่เยอะนะครับสร้างน้อยนะครับแล้วก็ จำนวนการจัดสร้างนะครับ สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดองค์นะ สร้างไม่เยอะนะครับสร้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับคนที่เช่าบูชาไปนะ เช่าไปคนละ สามสี่องค์ห้าองค์นะครับบางคนมีงบเยอะก็น่าจะสิบองค์นะครับหรือว่าเป็นลังนะครับผม ตามตาม ตามงบนะครับ เช่าบูชารุ่นนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็เหรียญนี้ เหรียญร้อนแรงมีกระแสนะครับ เหรียญดังนะอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม สร้างก็ไม่เยอะนะ สร้างน้อยด้วยครับ รุ่นนี้ออกก่อนราชาพยัคฆ์นะครับ รุ่นนี้ออกก่อน ออกพร้อมๆกับราชาพยัคฆ์นะครับแต่ว่าราชาพยัคฆ์นี่เขาปล่อยออกก่อนนะครับผม นะ ออกเดือนตุลานะออกเดือนตุลาห้าหกสี่นะเดือนตุลาหกสี่นะผม มีกระไหล่ทองนะ อ๋อนี่ไม่ใช่ นะประมาณนี้นะผมรุ่นนี้ก็ เช่าหาบูชานะมีอยู่นะครับก็ให้รีบ รีบเก็บกันนะครับเพราะว่าสร้างน้อยแล้วก็ เหรียญค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับของคนนักสะสมนะครับผม ห้าแชร์นะอนาคตนี่ เป็นที่ ต้องการของนักสะสมพระแน่นอนนะครับ ราคาแรงแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะ เหรียญก็จะกลมๆนะครับผมวันนี้มาลุ้นพร้อมกันดีกว่านะ ตลับเป็นสีสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มเลยนะ ตลับนี่ตลับพระค่อนข้างแข็งแรงนะ ตลับสี สีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ สกรีนตัวสกรีนสีสีทองนะครับผม นะตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือสีทองทองแบบนี้เลยนะ นะเหรียญก็จะเป็นกลมๆไม่มีห่วงนะครับผมเหรียญเหรียญไม่เหรียญกลมไม่มีห่วงนะ นะเดี๋ยวมาดูข้างในนะผมได้เนื้ออะไรนะ ผมได้เนื้ออะไรนะมาดูข้างในกันนะครับผม ไม่จะสวยไหมนะ รายการที่เท่าไหร่ครับเห็น เห็นซีนทะลุข้างในเลยครับ นะครับโอ้โห โอ้โห เอฟ ซี น่าจะ น่าจะเนื้อทองแดงซาตินหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ คล้ายๆทองแดงผิวรุ้งครับน่าจะเป็นเนื้อ เนื้อมหาชนวนหรือเปล่าครับ น่าจะมหาชนวนเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี โอ้โห ดูครับ โอ้สวยครับเป็นเหรียญโอ้โหเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะเป็นไม่มีลงยาเลยครับเหรียญนี้เหรียญนี้ไม่มีลงยาครับ เป็นแนวแบบงานแบบคลาสสิกเลยครับสวยๆโอ้ไม่ตัดปีกด้วยครับ เอ ซี ไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบครับ ไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบครับลงยาจีวรครับดูครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับสวยงามจริงครับอันนี้ผมไลฟ์ช่วง ช่วงกลางช่วงตอนเย็นนะครับก็เลยไม่ค่อย รายการที่สี่สิบเอ็ดนะ ก็เลยออกจะมืดมืดมัวมัวหน่อยนะครับผม เป็น น่าจะเป็นอ่า มหาชนวนนะครับ นะเดี๋ยวผมมาดูอ่า เดี๋ยวผมจะ ดูใบรายการก่อนนะครับผมแล้ว มาบอกอีกทีนะเป็นเนื้ออะไรนะแต่ว่าตอกเก้ารอบไม่ตัดปีกครับ นะตอกเก้ารอบไม่ตัดปีกนะครับผม นะ ลงยาจีวรครับเดี๋ยวส่องดูนะครับ กล้องไม่เห็นชัดนะครับอนุญาตขยับกล้องหน่อยนะ แสงไฟ นะครับเลขรหัสโค้ดนะครับรหัสโค้ดนี่อยู่ข้างหน้าเลยครับ รหัสโค้ดหนึ่งห้าหกครับ รหัสรหัสโค้ดหนึ่งห้าหกนะครับผม สามหลักนะฮะหนึ่งห้าหกนะรหัสโค้ด ตอกเก้ารอบนะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ตอก ตอกเก้ารอบแปดแปดหลักนะครับ มันต้องเป็นเก้าหรือเปล่าครับ เอฟ ซี มันต้องเป็นเก้าหรือเปล่าครับ ทำไมเป็น ไหนๆซีลก็แตกแล้วครับผม แหมไม่อยากเอาออกนอกซีลเลยครับ นะ โบสวยมากนะครับคือออกเป็นลุงๆเลยนะครับผมแต่ว่า ทำถ่ายทำคลิปตอนกลางคืนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซี โอ้เหรียญหลวงพ่อสวยมากนะ คือ หน้าหลวงพ่อนี่คล้ายๆรุ่นเจริญพรนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนี่คล้ายๆรุ่นเจริญพรเลยนะครับผม นี่ครับออกเป็นลุงๆเลยสวยงามมากครับ ตอกเก้ารอบนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด นะตอก ตอกเลขเก้าแปดแปดตัวนะครับ มียันนะครับผมยันตรงนี้นะ สวยงามนะผิวลุงๆเลยมหาชนวนแล้วฮะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผม ตอกอักขระตอกอ๋อ เดี๋ยวนะตรงนี้ น่าจะตอกเก้ารอบแล้วครับ เอ ซี นะ ครับ คือตอกตรง ข้างล่างไหปลาร้าหลวงพ่อครับมีน่าจะเป็นเลขเก้านะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นรหัสโค้ดนะสามหลักนะ นะหนึ่งห้าหกนะแล้วอันนี้ นะครับตอบเก้ารอบนะครับผม นะครับ ไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบนะครับสวยงามครับ สวยงามมากครับด้านหลังก็เหมือนกันนะ ด้านหลังก็ออกเป็นลุงๆเลยนะ โอ้สวยงามครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ เพราะว่า ด้านหลังเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอ้ลุ้นเองนี่คือ สุดจริงๆนะครับผม คือลุ้นเองนี่ผมต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆนะ โชคดีนะครับ ได้ลุ้นเนื้อสวยๆนะครับ ขออนุญาตติดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่จะได้เห็นด้านด้านหลังชัดเจนนะ นี่ครับ ด้านหลังลุงๆเลยนะครับโหยันนะครับ ยันจัดเต็มนะ อักขระเลขยันรับล้อมรอบเลยครับ กล้องไม่ค่อยจับนะครับผม นะอักขระอักขระเลขยันล้อมรอบนะ โอ้โหอะไรครับ หนึ่งร้อยนี่คืออะไรครับหลวงพ่ออายุหลวงพ่อหนึ่งร้อยนะครับ อายุหลวงพ่อหนึ่งร้อยนะครับผม นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโมครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม หนึ่งร้อยนะหลวงพ่ออายุครบหนึ่งร้อยนะ สวยงามครับเหรียญนี้ แหมใส่กรอบครับ ใส่กรอบแล้วก็ขึ้นคอครับ ตอกเก้ารอบไม่ตัดปีกครับผม นะตอกเก้ารอบไม่ตัดปีกครับต้องให้ดูความสวยงาม นานๆหน่อยนะครับ นะ คลิปก็ผ่านไปแค่สิบกว่านาทีเองนะครับผม นะความสวยงามนะครับ โอ้ให้ค่าร้อยนี่ให้ระดับร้อยเลยนะ คือลงยาจีวรนะครับแต่ว่า อืมสุดยอดครับ เดี๋ยวผมดูใบรายการแล้วมา จะมา มาบอกอีกทีนะครับผม นะ มาบอกอีกทีแบบชัดเจนนะสวยงามมากครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ผิวลุ้งครับลุ้งหมดเลยครับอันนี้ถ้าโดนแสงเราโดนแบบ ถ้าโดนลมโดนนี่นี่คือลุ้งลุ้งมากกว่านี้อีกนะครับจะเป็นผิวลุ้งมากกว่านี้อีกนะครับถ้าโดน โดนลมโดนแสงนะครับอันนี้ซีลก็แตกแล้วครับโอ้เหรียญใหญ่นะครับ คือ เหรียญดูใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยเพราะว่า ไม่ตัดปีกนะครับผม ถ้าตัดปีกก็จะมีประมาณแค่รอบตรงนี้นะนะรอบตรงนี้นะ นะลองจินตนาการดูนะก็ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะแต่นี่คือไม่ตัดปีกอีกนะครับผม โอ้โหสุดจริงๆครับเหรียญนี้ครับ ท่วมเลยครับ เหรียญเดียวครับท่วมนะครับห้าแชะสองหลวงพ่อพัฒน์นะครับเหรียญเดียวท่วมเลยนะครับผม นะประมาณนี้นะผม สวยงามครับ ใครไม่มีก็รีบเช่าหาบูชากันนะครับ รุ่นเนื้อนะเอ่อรุ่นนี้นะครับ มี รุ่นเนื้อแบบคร่าวๆนะครับผมมี กระไหลทองพ่นทรายนะครับ มีเนื้อกระไหลทองพ่นทรายนะครับแล้วก็มีเนื้อมหาชนวนลงยานะครับ แล้วก็มีเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ เนื้อทองระฆังซาตินนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงซาตินนะครับ นะประมาณนี้นะครับก็อันนี้รายการแบบคร่าวๆนะครับแต่ก็จะมีเยอะกว่านี้อีกมากนะครับ ตอนนี้ผม ดูใบรายการเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรุ่น ห้าแชะสองนะครับผม นะ ห้าแชะสองนะครับ เหรียญนี้นะครับดูใบรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบรายการนะครับ สี่สิบเอ็ดนะโอ้นะครับผม สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดงผิวลุงนะครับ ทองแดงผิวลุง นะ ทองแดงผิวลุง ไม่ตัดปีกนะครับ ไม่ตัดปีกลงยาจีวรนะครับต่อโค้ดเก้ารอบนะครับผม เหรียญนี้ เนื้อเนื้อนี้สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สำหรับ เนื้อนี้นะครับ ทองแดงผิวลุ้งไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนะครับลงยาจีวรนะครับสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะ จะมีแบบไม่ตัดปีกต่อ เก้ารอบเป็น น่าจะเป็นอัปปาก้าจะไม่ผิดนะครับก็จะเป็นจะมีอยู่แค่สองรายการเท่านั้นนะครับที่ไม่ตัดปีกนะครับ แต่รายการนี้จะสร้างค่อนข้างจะจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่า โอกาสที่จะได้ไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนี้ก็น้อยนะครับเพราะว่ามี มีไม่ตัดมีแบบนี้มีน้อยนะครับมีแค่สองรายการนะครับเนื้อปากก้ากับเนื้อทอง เนื้อทองแดง ผิวลุ้งเท่านั้นนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ เก็บใส่ซีลอย่างดีนะครับ ใส่กรอบนะครับผมเอาไว้ใส่กรอบนะขึ้นคอนะครับรุ่นนี้สวยงามครับ ห้าแชะสองหลวงพ่อพัฒน์ครับผม โอเคครับ